ร่วมกับบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชน ขอเชิญชาวไทยทั้งประเทศ รวมพลังส่งแรงเชียร์ทัพนักกีฬาไทย สู้ศึกกีฬา Sea Games ครั้งที่ ยี่สิบห้า ถ่ายทอดสดทุกแมตช์การแข่งขัน ส่งตรงจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เก้าถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ส่งเสียงเชียร์พร้อมกันทั้งประเทศ อย่าพลาดชม
สามครั้งยังไม่ข้ามเราได้เป็นเจ็ดต่อสามครับ
มาริกากันทองลงไปเสิร์ฟนะครับจังหวะนี้ไทยนำอยู่เจ็ดต่อสาม
แต่เมื่อสักครู่นะเราเสิร์ฟไปสกิดเน็ตนะครับทำให้จังหวะของ Vietnam ก็เสีย แล้วลูกนี้ปริกากันทองเสิร์ฟยาวออกไปครับ น่าเสียดายครับ Vietnam ก็ไล่มาเป็นสี่ต่อเจ็ด หมายเลขเก้าเหงียนทีก็โคสิบเอ็ด เหงียนทีส่วน เรารับได้ครับเล่นเลยครับสวยงามครับลูกนี้นุสราต้อมคำ มือซ้ายครับตวัดพับลงไปเลย
เล่นสองจังหวะนะครับก็ไปอยู่ที่แปดแต้มเป็น Technical Time Out นะครับเวลานอกทางเทคนิค ในเซตแรกนั้นไทย โดนนำไปก่อนนะครับยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าเซตนี้ต้องมาแล้วครับแล้วก็นำอยู่แปดต่อสี่ ในรอบแรกนั้นไทยเอาชนะ Vietnam ทีมนี้มาได้สามต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะอินโดนีเซีย สามศูนย์ ชนะลาว สามศูนย์ ในขณะที่ Vietnam แพ้ไทย หนึ่งสาม ครับนอกจากนั้นก็ชนะอินโดนีเซีย สามศูนย์ และก็ชนะลาว สามศูนย์ ในขณะที่อินโดนีเซียกับลาวนั้นก็ไปชิงอันดับที่สามเหรียญทองแดงครับอินโดนีเซียเป็นฝ่ายชนะมาได้ได้เหรียญทองแดงไปแล้วนะครับ
นี่เราแยกกันเลยนะฮะแยกกันติวเลยครับ คุณณัฐพลก็สอนปลื้มจิต คุณเกียรติพงศ์ก็สอนรวมนะฮะ
ในช่วงเย็นวันนี้นะครับเวลาประมาณสี่โมงเย็นนั้นติดตามการแข่งขัน Volleyball ชายในรอบชิงชนะเลิศครับทีมไทยพบกับอินโดนีเซียแชมป์เก่าครับ ต้องติดตามเชียร์กันนะครับ
โอ้โหจุดเหยียดของเขาครับ บอลหนึ่งบอลสองบอลสามก็อ้อมมาตีแล้วยังเกี่ยวไว้ทันเอาละครับเราตบลูกนี้ โดยออดอุมาครับได้คะแนนครับ
ตบขนานเส้นเลยครับออดูมาสิทธิรักษ์จังหวะเมื่อสักครู่นี่ครับลอยขึ้นไปแล้วก็ตีผ่าบล็อกลงไป ลงท้ายคอร์ดครับ
ลูกนี้ครับตีได้ดีครับเขาตบ เรารับ ถูกบอลนะครับแต่ว่าออกไปไกลครับ
เป็นบุยทีฮุยนะครับ ตัวตบของ Vietnam นะครับหัวเสาของเขาเนี่ย ลอดบล็อกของไทยมาหมดนะครับแล้วก็วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์พยายามจะเกี่ยวเข้ามาไม่ติด
เอาอีกมาได้หนึ่งคะแนนสำหรับไทยครับโอ้ตบเข้าไป ตรงตัวเลยครับ ตั้งขึ้นมาไม่ได้ครับ Volleyball นั้นแข่งกันที่ยิมเนเซียมสองนะครับใน National Sport Complex หัวเสาของ Vietnam ตบอัดบล็อกไทยครับได้คะแนนไป
พยายามบล็อกแล้วนะครับแต่เขาตบฉีกบล็อกออกมา เสิร์ฟต่อครับคังทีฮองของ Vietnam ไทยเล่นเร็วนะครับแต่ว่าตบลูกนี้ออกข้างเลยครับอัมพรย่าผา ติด Sea Games มาแล้วสี่ครั้งนะครับอัมพรย่าผา
นำอยู่สิบต่อเจ็ดนะครับ ลูกนี้ ลูกแก้ไขครับแล้วก็กลายเป็นดีครับด้วยการตบของออนอุมาสิทธิรักษ์
ก็ต้องชมนุสราต้อมคำครับจังหวะที่วิ่งไล่มา under ให้เพื่อนนะครับ
เริ่มที่จะให้บอลเข้าจุดกันแล้วนะครับจังหวะอะไรนี้ได้กันแล้ว ก็ทำให้สามารถที่จะตีและเป็นคะแนนได้และเสิร์ฟ รับฉลับออกไปครับ เราเรียกเปลี่ยนตัวเลยครับ เอาหมายเลขสิบเอ็ดลงมา เน้นที่ส่วน นุสราต้อมคำของไทย เปลี่ยนหมายเลขแปดเข้าไปครับโคทิมิน นุสราต้อมคำ เสิร์ฟเบานะครับเราเล่นเสิร์ฟเบา รับไม่ได้ครับบอลนาบัวแก้ว ลูกตีหัวเสาของเรา บอลสองบอลสามต้องเอาข้ามไปก่อนครับ Vietnam under ไว้ แจกมาตีห่างเน็ตเลยครับ
อื
แล้วก็
ม
ได้คะแนนครับ สิบสามต่อเจ็ด ลูกนี้
อนุมาสิทธิรักษ์นี่ก็เล่นดิวิชั่นให้กับต่างประเทศด้วยนะครับ
ไปเล่นอยู่ในสวิตนะครับ นัก Volleyball ของไทยในชุดนี้นะครับมีถึงห้าคนนะครับไปเล่นอยู่ในตุรกีสามคนอยู่ในสวิตสองคนในสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นลีกอาชีพของเขา ก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับที่ไปทีนึงก็ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับแล้วก็กลับมา
ครับ ที่สวิตนี่ก็มีออนอุมาสิทธิรักษ์กับนุสราต้อมคำนะครับ
ครับ
ส่วนตุรกีก็มีมาริกากันทองปลื้มจิตถิ่นขาวแล้วก็วิลาวันอภิญญพงศ์กัปตันทีม ก็กลับมาเมืองไทยนี่ทางส่วนของตุรกีกลับมาเมื่อวันที่แปดธันวานี่เองนะครับในส่วนของสวิตนั้นกลับมาวันที่สิบเอ็ดธันวามาถึงก็มารวมตัวกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือมาเจอกันที่ลาวนี่นะ เราตบเราบล็อกได้ Vietnam เขายิงมาแดนหลังเลยครับเอาละครับของเราอ้อมหลังไปตีครับเรียบร้อยอัมพรย่าผา ตอนนี้ขึ้นเป็นได้แต้มขึ้นเป็นได้แต้มนะครับสำหรับอัมพรย่าผา เครียดแล้วครับทางด้านโค้ชของ Vietnam จังหวะการวิ่งตีของ อัมพรกับการให้บอลของนุสรานี่เข้าล็อกกันแล้วนะครับ ตีลงไปนะครับ พาทีดีดินลิเบโรของ Vietnam มันนั่งแบบ อ่อนใจเลยนะครับ ดูครับ มาริกากันทอง พอไประวังอัมพรมาริกาก็เป็นตัวตีแทนนะครับเอาครับ Vietnam ตีด้วยซ้ายบล็อกดอกครับ หมายเลขสิบสองเขานี่ถนัดมือซ้ายนะครับ
ติดบล็อกของไทยออกนะครับเป็นคะแนนของ Vietnam ครับไล่ขึ้นมาครับแปดต่อสิบห้า
ดินจิกุยชัวครับ บุยทีฮุยเสิร์ฟไทยเรา นี่ครับอือ ออนอุมา เต็มเต็มครับสิบหกต่อแปดเป็น technical timeout ครั้งที่สอง
เรานำครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับในเซตที่สอง ในเซตแรกนี้เราก็น่าจะปิดเกมได้ตั้งแต่นำอยู่ที่ ยี่สิบสามต่อสิบแปด แล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ขึ้นเป็นยี่สิบสี่ก่อนได้ set point ไปก่อนแต่ก็ ปิดเกมไม่ได้ครับทำให้ Vietnam เขามาแซง และได้เซตแรกไป
ครับในการถ่ายทอดสดนั้นสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยเครื่องดื่ม อาร์ เจ Big Cola อร่อยมากซ่าสดชื่นโทรศัพท์มือถือ iMobile สนับสนุนการถ่ายทอดและเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยโดยรถยนต์เชฟโรเลต รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่าโออิชิกรีนทีผู้สนับสนุนการแข่งขันกีฬา Sea Games ครั้งที่ ยี่สิบห้า กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโลครับ
นี่เป็นภาพจังหวะที่ออนอุมาตีได้แต้มให้กับไทยนะครับ Volleyball นี่เป็นกีฬาที่ ถ้าผู้หญิงเล่นเนี่ยจะดูกันสนุกนะครับแต่ถ้าผู้ชาย เป็นเกมของผู้ชายแล้วก็จะเต็มไปด้วยความดุเด็ดเผ็ดมันเพราะว่าความรุนแรงเลยนะครับขึ้นตีกันแต่ละทีนี่โอ้โหเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยแต่ผู้หญิงนี่ยังมีลีลามีสีสันมี บรรยากาศที่สนุกสนานนะครับ โอ้โหเสิร์ฟ ลงนะครับไลน์แมนคุมเส้นอยู่ตรงนั้นนะครับลงหน้าไลน์แมนเลยครับสิบเจ็ดแปด ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับเซตนี้ ดีแล้วครับไม่ให้เขาขึ้นสองเซตไปก่อนเราเราจะเครียดเลยนะครับ ไปมาเสิร์ฟพลิกเน็ตไป Vietnam ยัง ส่งมาครับยันกันอยู่ เล่นให้ครบสามครับไป หมายเลขสิบครับวิลาวันอภิญญาพงศ์
ออกนะครับ
ออกนะครับ
กรรมการเฮยองซุงจากเกาหลีใต้นะครับกรรมการผู้ตัดสิน
คะแนน เก้าต่อสิบเจ็ด ฟาร์มทีดิมหุยเสิร์ฟออกไปอีกครับเสิร์ฟแรงเกินไป สิบแปดต่อเก้าครับ อัมพรย่าผาลงไปอยู่แดนหลังแล้ว เขาตีอัดบล็อกเรา รับไม่ได้ครับ เราตีขึ้นตีไม่ได้ครับจังหวะไม่ถึง ลูกนี้เขาตีอัดเลยครับ มือซ้ายของเขาแล้วครับทำให้เรา บล็อกลำบากเป็นลูกทัชลงนะครับดิมที่ดุยชัวตีได้คะแนนให้ Vietnam
ก็ตีทะลุบล็อกของปลื้มจิตกับอภินกับวิราวันเลยนะครับ
แล้วลงไปเสิร์ฟครับตามอยู่สิบต่อสิบแปด ไทยเรารับไม่ได้วนาบัวแก้ว ปลื้มจิตส่งมา อือ แน่นอนเหลือเกินครับ พาที่ดีดินรับไม่ได้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นเป็นปลื้มจิตนะครับที่เซตส่งให้เพื่อนนะครับแม่ ให้กับมาริกา ไป เนี่ยครับเวลาแต้มสำคัญสำคัญเนี่ยมาริกาจะทำได้อยู่เรื่อยนะครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับ ต้องบอกว่าในเซตที่สองนี้